เกษตรเร่งด่วน พี่น้องเกษตรกรค่ะเราอยู่ที่อำเภอแก่งกระจาน
ครับผม จังหวัดเพชรบุรี
อยู่ตำบลสองพี่น้อง
ครับผมนะมา
เหงาน่าดูเลยนะอยู่กับสองพี่น้อง
อยู่สองคนเหงานะนะ
<laughs> เราไม่เหงานะวันนี้นะเพราะเราลงพื้นที่มาติดตามผลงานของเซ็ตเพิ่มพลังคูณ3ในแปลงทุเรียนนะนี่คือรีสอร์ทนะพี่น้องเกษตรกรขาแต่รีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยไม่ได้มีรีสอร์ทไว้พักพิงอย่างเดียวชมธรรมชาติอย่างเดียวมีสวนทุเรียนด้วยนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องเกษตรกรขาถ้าไม่มีปัญหาเราก็ไม่สามารถลงมาได้แต่ต้องบอกว่าแปลงทุเรียนแปลงนี้เจอปัญหาเยอะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
นะคะพี่อุไรกับพี่กิ่ง
อ่า
ซึ่งปลูกสวนกล้วยอยู่แนะนำหลานชายให้มาแก้ปัญหากับต้นทุเรียนเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราแก้ให้ได้แล้วเราก็จะมาติดตามผลกันเพราะนั้นก็ต้องตามไปติดตามผลซึ่งอาจารย์นินก็อยู่กับเจ้าของสวนนะคะมาเลยค่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะ
ครับ ครับไปดูครับผม
พี่ สวัสดีค่ะอาจารย์นินจ๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ค่ะพี่เก่ง
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
อันนี้คือเจ้าของสวนนะคะอาจจะเขินกล้องนิดนึงนะ
หลาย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 
นะ
ไม่เป็นไรอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวคุยกับพี่เก่งกับอาจารย์
ไม่เป็นไร ครับ
ค่ะ
นินก่อน
ค่ะ
ใช้เซ็ตเพิ่มพลังคูณ3
ค่ะ
นะคะ
ครับ
อาการเป็นยังไงก่อนที่จะใช้อ่ะพี่ใช้กับสวนกล้วยแล้ว
ตอน ใช่
แล้วก็แนะนำหลาน
แล้วก็มาดูของร้านนะโอ้ยทุเรียนมันเป็นหลาดำขึ้นต้น
ค่ะ
แล้วก็บางต้น แย่อาการแย่
ค่ะ
เริ่มใบเหี่ยวอะไรเนี้ยก็เลยว่าเอา สูตรของอาจารย์บอกอาจารย์ให้ขึ้นมาดูว่าโอ้ของร้านก็มีปัญหาอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาให้อาจารย์มาดูด้วยแล้วก็ เอายาตัวนี้มาให้ฉีด
ค่ะ
ฉีดไปกี่รอบอันนี้ ต้องขออนุญาตนะ
สองรอบสองรอบครับ
สองรอบนะ
ให้หลานฉีดไป
นะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกอเชษครับ
กอลาเช่ค่ะ
กรเช่นะ
อ่า
ชื่อเท่จังเลยอ่ะ
ฮะ
หล่อด้วยพี่น้องเกษตรกรค่ะแต่ไม่พี่น้องเกษตรกรเห็นตรงๆหรอกนะคะ
ครับ
<laughs> คนหล่อเขาไม่เปิดเผยตัวกัน
นะ
อย่างนี้พี่ของพี่มีปัญหายังไงอ่ะ
ก็มัน เรียกใบมันจะเหลืองอะนะ แล้วลาดำก็มีตอนนี้มันก็เริ่มหลุดแล้วนะ
เริ่มหลุดแล้วพี่ฉีดไปกี่รอบไหนพี่น้องเกษตรกรพามาดูเลยพี่นำเลย
อ่า มันเริ่มแล้ว เดินเดินเดินมาดู
พี่ฉีดไปกี่รอบคะ
สองรอบครับ
สองรอบนะใช้เซ็ตเพิ่มพลังคูณ3นะ
ครับ
สองรอบเลยคือตอนนี้มันเป็นราดำ
เนี่ยลาดำมาจากต้น
แล้วใบเหลืองร่วงไหมคะตอนนั้นโอ้ร่วงนะเนี่ยเห็น
มัน ก็มีร่วงไปบางต้น
ร่วงบางต้น
ค่ะ
ครับ
อ
ตอนนี้แต่มันเขียวแล้วขึ้นมาแล้วมันแตกใบอ่อนมาแล้ว
อื
๋อนี่ไงพี่
ม
เนี่ย
น้องเกษตรกร
อ่า
พี่จ๋าพี่ฉีดไปกี่รอบ
สองครับ
สองรอบกี่วันถึงจะแตกใบอ่อนที่พี่ฉีดแล้ว
เนี่ย
ก็ ครั้งแรกก็พ่นไปประมาณ3-4 วันนะ
ค่ะ
แล้วก็มาซ้ำวันที่
ค่ะ
ค่ะ
5นี่ตกวันที่7แล้วเนี่ย
ค่ะ
ฉีดไป 2วัน
เริ่มแตกเยอะแล้วแตกเยอะแล้ว
แตกยอดมาเต็มเลยพี่น้องเกษตรกรค่ะอย่างที่เราบอกว่า3วันเห็นผล3วันเห็นผลนั่นคือเริ่มที่จะมีตาใบออกมาแล้วค่ะคุณบิ๊กนุ
ครับผมนะ
แล้วก็ราดำนี่ที่บอกว่าเริ่มหลุดแล้วใช่ไหมคะ
นั่นนะมันที่เริ่มมันดำเลยนะ
อ่า
อ๋ออันนี้มันหลุดใช่ไหมคะ
ครับ
อืมค่ะ
นะ
ค่ะ
อืม
เนี่ย ชัดเจนเลยพี่น้องเกษตรกรค่ะแล้วเริ่มที่จะแตกใบมาแล้ว
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะแปลงนี้แกฉีดทั้งแปลงเลยเพราะอย่างที่
ค่ะ
ครับ
เราบอกคุณบิ๊กนุปัญหาเชื้อราเนี่ยพอลงปุ๊บ
นี่ตัดลูกไปหมดแล้วเนี่ยตรงนี้
มันจะลงทั้งแปลง
ตัดลูก
ใช่
ไปแล้วครับตัดลูกหมดแล้ว
ก็คือตอนมีลูกก็ฉีดตั้งแต่ตอนมีลูกเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
ก็ตัดลูกเสร็จฟื้นฟูเลย
พอตัดลูกครับ
อ่า
เราฉีดเลย
ก็เราฉีดเลยรู้สึกว่าใบมีความเงาขึ้น
อ๋อ
ครับใบมันขึ้น
ไหมคะ
แตกแตกเยอะเลยอ่ะ
ใบมันขึ้นค่ะ ค่ะ
แตกเยอะเลย
ค่ะ อืม
นะคะพี่น้องเกษตรกรขาเนี่ยต้นที่หลังฟื้นฟูหลังเก็บเกี่ยวนะพี่น้องเกษตรกรขาต่อให้ไม่มีปัญหานะท่านก็ฟื้นฟู
ค่ะ
ต้องดูต้นเล็กนู่นต้นเล็กริมนู่น
ดินเลยตอบแทนเขา
เดี๋ยวเราไปดูต้นเล็กที่ว่าแย่แล้ว
ต้นเล็ก
แย่มาก
ก็
ต้นเล็กมันเหลืองเลยนะต้นนั้น
อาการมันดีขึ้นมา
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ
ต่อเนื่องเลยอ่ะ
นู่นนะต้นข้างทาง
ต้นนู้นอ่ะแย่มาก
เดี๋ยวพี่เจษนำพี่น้องเกษตรกรไปเพราะว่าเดี๋ยวต้องบอกพี่น้องเกษตรกรนะแปลงนี้เราเดินได้ทุกที่เพราะว่าถือว่า
ค่ะ สวนสะอาด
เป็น
โล่ง
ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ก็ได้นะพี่นะคนมาเที่ยวปุ๊บก็ต้องได้เที่ยวชมสวนนะไม่ได้เที่ยวแค่ดูธรรมชาติพักผ่อนอย่างเดียว
ครับ ครับเพราะว่าเอาไปขายลูกค้าที่มาตกปลามั่งมารีสอร์ทมั่ง
อ๋อที่นี่ตกปลาด้วยเหรอ
ค่ะ
ครับ
โอ้บิ๊กดูชอบเลยสิ
<laughs>
นะไหนต้นไหนครับพี่
เนี่ย
เนี่ยต้นเนี้ยแย่
สองต้นเนี่ยสองต้นเนี่ย
สองต้นเนี่ย
สองต้นนี้นะ
ครับ
เอามาต้นนี้ก่อนมาต้น
แล้วเป็นไงบ้างคะ
เนี่ยมัน
นี้ก่อน
เนี่ยแตกโอ้โหแตกดีมาก
แตกใบอ่อนมาเป็นสเปสลัด
แตกใหม่
เลยเนี่ย
อ่านี่นะ
แตกใหม่เยอะเลย
ตอนนั้นนะเหี่ยวเลยอ่ะ
เนี่ยแหละนี่แหละ
ค่ะ
ไม่ไหวเลยอ่ะ
แล้วมันเหลืองที่เริ่มจะเหลืองแบบนี้เลย
เหลืองแบบไหน
ค่ะ
เนี่ยเหลืองใบพัน
นี่
อ๋อ
นี้เลย
เหลืองแบบเนี้ย
อืม
เนี่ย
ค่ะแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็นี่แตกแทงยอด
เนี่ยดูสภาพ
ตามภาพ
มาใหม่
แทงยอด
เลยพี่ตาม
ดูตาม
เลย
ภาพเลย
สภาพเลย
ค่ะ
อย่างที่บอกนะพี่น้องเกษตรกรขาธรณีสยามของเรานะคะโดยเฉพาะเซตเพิ่มพลังคูณ3เนี่ยเขาจะปรับสภาพดินปรับโครงสร้างของดินแก้ปัญหาเชื้อราใบเหลืองเนี่ยเกิดจากระบบดินระบบรากนะพี่นะอัน
ครับ
ค่ะ
นี้ฟื้นฟูดินและแตกยอดเลย
ค่ะ
3 วันเห็นผลจริง
อืม
นู่นอีกหนึ่ง
ๆนะ
ค่ะ
ต้น
ต้น
โอ้อันนี้คือ2ต้นที่หนักนะอันนี้ที่
นู้นก็เริ่มแตก
ค่ะ
หนัก
หนักสองต้นเนี่ย
อันนี้พี่ใช้ฉีดไป2
อืม
รอบเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่เหมือนกันทั้งหมดครับ
ค่ะ
แต่3 วันนี้ก็เริ่มแตกตาใบแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็ใช่ค่ะ
ต้นนั้นก็ใช่ครับเหมือนกันหมดใช่หมด
อืม
ต้นนั้นก็แย่ต้นนั้นนะแย่แต่ว่าต้นนี้แตกสีนี่แตกเยอะมากเลย
ค่ะ
ไหนอีกต้นหนึ่ง
เนี่ย ต้นนี้เยอะมากใช่ไหมแตกใบอ่อนเลย
อันนี้นะพี่นะตอนนี้ฤดูฝนแล้วด้วยเนาะพี่ก็ต้องฉีดซ้ำบ่อยๆเนาะ
ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรเห็นได้ชัดว่าแตกยอดแตกใบแล้วคุณบิ๊กนุ
ค่ะ
ครับ
คุณดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
น่าจะ อีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะดีกว่านี้นะ
ก็นะครับก็
อ่าใช่
โอเคนะครับก็การแตกยอดแตกใบนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะแต่นะ
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นนะครับว่าบางทีนะครับนะมันก็ยังมี นิดๆหน่อยๆอยู่บ้างนะครับนะ
เพี้ย
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็คือ
คือเพิ่งฟื้นไงคุณ
ไม่ใช่ฮะคือปัญหาเรื่องเชื้อราเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับนะแต่ปัญหาคือตัวนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เพลียเหรอ
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
เพลี้ยไก่แจ้นะครับนะ
เรียกไก่แจ้
ครับผมนะก็คือตอนนี้นะครับเมื่อใบใหม่แตกนะครับนะอย่าลืมนะครับว่าเมื่อใบใหม่แตก
แมลงชอบ
แมลงเขาชอบนะครับยอดเขาหวานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะ
อืม
นะครับเนี่ยครับพี่น้องเกษตรกรครับอันนี้คือเขาตายไปแล้วนะครับอันนี้คือตายไปแล้วไม่เหลือแล้วนะครับนะฮะ แต่ว่านะครับด้วยความที่ช่วงนี้เข้าหน้าฝนอย่างที่ผมเคยบอกประจำนะครับว่าเวลานะครับ ต้นไหนที่โดนไอ้เพี้ยไฟลายแดงกินนะครับเนาะมันก็จะมีปัญหานะครับมันก็มีปัญหา
ใช่
ใบเป็นแผลนะครับเมื่อใบเป็นแผลปุ๊บเนี่ยเวลาฝนมานะครับเชื้อราต่างๆพวกท็อปต่างๆนะฮะเขาก็จะเข้าสู่ใบโดยตรงนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราควรนะครับเตรียมไว้
ค่ะ
นะครับฉีดทางดินบ่อยๆนะครับนะ เพราะเกษตรกรอย่างที่ว่านะครับว่ามันเป็นที่ใบมันเป็นที่กิ่งนะทำไมต้องฉีดดินนะครับเพราะทุกอย่างมันเริ่มที่ดินก่อนครับเชื้อราเริ่มที่ดินนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เวลาที่ท็อปนะครับเขาขึ้นเชื้อราต่างขึ้นเนี่ยนะฮะเขาจะเริ่มที่ดินก่อนเพราะว่าอากาศนะครับข้างบนกับข้างล่างเนาะอย่างที่เรารู้กันว่าอากาศมันกดอากาศมันดีบกันนะครับนะเลยทำให้ดินเนี่ยบางทีเนี่ยเราใส่ปุ๋ยไปอาจารย์
ค่ะ
และมันเกิดอากาศสภาวะที่เป็นดินเป็นกรดนะฮะ
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นนะครับอุณหภูมิเหมาะสมนะครับดินเหมาะสมนะครับนะและอากาศเหมาะสม
อืม ค่ะ
และทีนี้พอฝนตกอย่างเงี้ยฮะเขาจะพุ่งขึ้นยอดโดยตรงเดี๋ยวกินกันยอดก่อน
อ่า ค่ะ
อืม
ยอดจะแห้งก่อนนะครับอันดับ
ค่ะ
นะพี่
แรกนะ
ค่ะ
เนี่ยยอดจะแห้งก่อนแล้วก็ใบค่อยๆร่วงนะครับ
อืม
อ่าค่ะ
นั่นแหละ
คือเมื่อก่อนเนี่ยท็อปเราเข้าใจแค่ว่าเขาจะมีแค่โคนต้น
อืม
ถูกต้องไหมฮะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าอากาศมันแล้งนาน
ค่ะ ค่ะ
พอแล้งนานปุ๊บเนี่ยเขาจะกินจากยอดลงมาก่อนนะฮะ
ใช่ถูก
นะ
อืม
ต้องค่ะ
อืม
ทีนี้ก็มีข้อแนะนำจากที่บิ๊กลูกบอกเมื่อกี้นี้นะคะที่บิ๊กลูกบอกว่าพอฝนมันตกลงมาเนี่ยคือปัญหามันจะเกิดไวมาก
ครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะคะเราแนะนำว่าหลังฝนตกถ้าเราทำได้ให้เอาชุดเพิ่มพลังคูณ3เนี่ยฉีดพ่นทันที
อืม
อ๋อ
นะคะล้างต้นแล้วก็ฉีดพ่นลงดินเพื่อเป็นการช่วยในเรื่องของปรับสภาพความเป็นกรดที่น้ำฝนที่มันตกลงมาเนี่ย
ครับ ครับ แต่ ตอนที่ผมใช้ครั้งแรกอะฝนไม่ตก
อ่า ฝนไม่ตกใช่
อืม
ใช่
ผมให้ลูกน้องขึ้นน้ำตอนเช้าก่อน
ไหมคะ อ่า ค่ะ
วาวแล้วไปเป็นชั่วโมงอะนะ
อ๋อค่ะ
ครับผม
แล้วพอตอนเย็นผมก็ จะพ่นอ่ะ
พ่นเลย
ก็ให้ลูกน้องขึ้นอีกขึ้นไปก่อนล่วงหน้าแล้วมาพ่นตามตูดเลย
ค่ะ พ่นตาม
เออ
ไปเปียก
เลย
นั่นแหละ
อะครับ
ค่ะแต่ถ้าหลังฝนตกเนี่ยเป็นไปได้ควรพ่นแล้วก็
นะ
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดนะคะเราอยากแนะนำว่าหลังฝนตกเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีการฉีดคุมพวกนี้มันจะคุมท็อปได้
ครับ
แล้วก็ปรับสภาพดินเพราะว่าฝนมันมีความเป็นกรดสูงเนาะมันก็จะมีผลทำให้โรคเกิดง่ายแล้วก็ข้างบนเนี่ยเราจะแนะนำมาค่ะคุณกรเชษฐ์ได้ดูในรายการของเราแล้วเนาะบิ๊กแจ๊ส
ดูแล้วครับ
ค่ะ
เราก็จะมีตัวเกี่ยวกับเรื่องของบิ๊กแจ๊สบิ๊กแจ๊สเกี่ยวกับเรื่องของ
ช่วยได้นะเชื้อลงเชื้อราผสมกับเพิ่มพลังฉีดล้างใบเลยมาลงแมลงเนี่ยพี่
ช่วยได้แล้วก็ค่ะแล้วก็บิ๊กแจ๊สแมลง ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
นะ
ฉีดล้างใบด้วยเลยอันนี้
เนี่ย
คือของพี่เนี่ยนะครับนะก็คือปัญหาของตัวนี้อันนึงที่เราเห็นกันนะครับนะไม่ต้องไปดูไกลเลยครับนี่เห็นไหม
จะทำให้เราคุมได้ค่ะ ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ ราสนิม
รา
อ่
ราชนิ
สนิม
าจ้า
ม
ครับผมเพราะฉะนั้นล้างใบด้วย
ใช่
ล้างใบค่ะ
นะครับนะ
อืมนะพี่น้องเกษตรกรเนี่ยสนิมก็สีมันสนิมจริงๆอ่ะ
ค่ะ เราจะมีตัว ค่ะ
<laughs> นะเกษตรกรที่ทำอยู่แล้วก็คงจะ
ตัวบิ๊กแจ๊ส จัดให้เนาะ
ใช่ครับผม
รู้นะ
กับผงเพิ่มพลัง
นะก็
ครับ
ครับผม
ใช้ฉีดเป็นตัวล้างใบแล้วก็ตัว
อืม
ชุดเพิ่มพลังคูณ3ก็ฉีดล้างต้นแล้วก็ล้าง
อืม
อ๋อ
ดิน
อ่า
ครับผม
พ่นทางใบเลยก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ส่วนช่วงนี้นะครับไม่ต้องไปตกใจนะครับถ้าหากว่ามีใครมาดูแปลงพี่เราบอกว่าใบมัน ใบของเขาเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
มันด้าน
อืม
อืม
นะถ้าเขาบอกว่ามันเกิดจากการขาดแมกนีเซียมไม่ต้องตกใจนะครับไม่ใช่นะครับนะเพราะว่าใบนี้คือใบตัวเนี้ยเขาจะทำการสลัดใบพวกนี้ร่วงก่อนนะครับและเพื่อที่จะทำใบใหม่
ค่ะ ค่ะ ทำ
แตกยอด
ขึ้นมา
ใบใหม่ใช่
ใบใหม่
เพราะฉะนั้นถ้าหากเขาบอกว่าใบแบบนี้มันเกิดจากการขาดแมกไม่ต้องตกใจเพราะว่าและไม่ต้องไปหาแมกมาใช้ด้วยนะฮะเ
อืม
ครับ
ค่ะ
พราะว่านะครับใบพวกนี้นะครับ คือเขาหมดคลอโรฟิลแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
และเขารอโอกาสอย่างเดียวคือร่วง
เขาเรียกหมดอายุ
แก่แล้วว่า
ใช่ครับผมนะ
<laughs>
ที่จริงอะฮะใบ
นะ
ค่ะ
ทุเรียนเนี่ย
ค่ะ
เวลาเขาแก่เขาจะมีอีกระดับหนึ่งก็คือแก่เลยนะครับ
ครับ
อืม
ที่เรียกว่าก่อนออกดอกเนาะที่เราเห็นกันนะฮะนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราเรียกกันว่าใบสลัด
ใช่ใช่
ตัวนั้นนะครับ
ค่ะ
ใบแก่คือใบแก่จริงๆแต่ใบเนี้ยเ
ค่ะ ค่ะ
แก่พร้อมร่วง
ขาเกิด แก่พร้อมร่วงครับผมนะเพราะว่าอาหารเขาหมด
ค่ะ ค่ะเพราะถ้าเพสลัดมันจะเขียว
มันอันนั้นเพ
ใช่
อา
สลัดแก่พร้อมที่จะอ่อกลูกนะ
ใช
ออกลูก
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องเกษตรกรขาแปลงของพี่เขานะต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
เนี่ยฟื้นฟูหลังเก็บเกี่ยวนะคะทางดินแล้วนะคะอย่าลืมทางใบคือ นารายสูตร1และนารายสูตร2 ฉีดทำใบเลยสร้างใบเนี่ยเขาแตกยอดมาสิ่งสำคัญเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราต้องบำรุงใบบำรุงยอดนะสูตร1สูตร2ผสมกับผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้แล้วก็บิ๊กแจ๊สเพิ่มพลัง
ครับผม
ใช่ค่ะ
นะคะฉีดพ่นเลยบำรุงใบสร้างใบใหม่เพื่อจะให้โครงสร้างใบเขาดีขึ้นเพื่อจะสังเคราะห์แสงแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีเพราะนั้นอย่างที่เราบอกว่าดินกับใบมันต้อง
ค่ะ ค่ะ
balance กัน
ใช่
นะคะเพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาใครมีปัญหานะคะต้องการที่จะให้เราลงพื้นที่ก็แจ้งมาได้เลยนะคะแต่ที่สำคัญแน่ๆนะคะทางดินคุณควรใช้เป็นประจำ
ค่ะ ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะทุเรียนที่ระยะหลังเก็บผลผลิตแล้วนะคะสิ่งที่ท่านต้องทำนะคะถ้ามีปัญหาหนักๆอย่างที่เราบอกเซตเพิ่มพลังคูณ3ฉีดให้ทั่วเลยนะคะและที่สำคัญสูตร1สูตร2ทำใบไปเรื่อยๆให้เตรียมพร้อมที่จะออกดอกออกผลใน
ครับ
ค่ะ
รอบต่อไป
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นทุกคำถามมีคำตอบอยากให้พี่น้องเกษตรกรโทรหาเรานะคะสายด่วนบิ๊กแจ๊ส 0949925458 และสายด่วนบิ๊กนุ
0635353345 นะครับ
โทรได้ 24 ชั่วโมงนะคะใครมีคำถามอยากจะฝากถามอาจารย์นินหรืออยากให้อาจารย์นินบิ๊กแจ๊สบิ๊กนุลงพื้นที่ก็โทรมาได้เลยนะคะเรายินดีที่จะรับใช้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่น้องเกษตรกรเดินชมแปลงของพี่เขานะคะว่าสวยงามขนาดไหนและต้องบอกนะ
นะ ครับ
ที่ดินแปลงนี้นะคะพี่น้องเกษตรกรนอกจากมีทุเรียนแล้วมีที่พักสวยๆให้พี่น้องเกษตรกรมาเยี่ยมชมด้วยพักผ่อนอาศัยด้วยนะคะพักกายสบายใจใช่ไหมคะคุณบิ๊กเนอะ
ครับผมไปดูสวนทุเรียนกันดีกว่านะครับนะ
พี่เก่งยังอยู่ไหมคะ
ไปดีกว่าครับ
นะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ตัวนี้สวยมากตัวนี้ออกสวยมาก
อ่า
เกษตรเร่งด่วน